ให้ดูบรรยากาศถนน ภูทับเบิกนะฮะ สวยงามมาก ไม่หลงก็เลย
สวัสดีครับ พบกับ Naever en_duro นะครับ เราก็เดินทางเข้ามาสู่ อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี ท่องเที่ยวตั๋วเพ่งสู่น้ำเพียงดิน วันนี้เราก็จะเดินทางจากภูทับเบิกนะครับ กลับสู่บ้านพักที่บ้านเข็กน้อย นี่คือเส้นทางถนนลาดยางของภูทับเบิกนะครับ เพื่อนๆลองชมความสวยงามกัน ได้เลยครับ เมื่อขับเลาะลัดมาเรื่อยๆตามถนนเส้นโค้ง ที่มีวิวอันสวยงามของภูทับเบิกนะครับ เราก็เดินทางมาสู่ทางแยก ซึ่งเป็นถนนดิน
ไม่มีน้ำ
ที่จะมุ่งเข้าสู่น้ำเพียงดิน
ไป
เราเดินทางกันต่อนะครับ เส้นทางที่เห็นนี้ก็จะเป็นถนนชุมชนนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็สามารถเข้ามาใช้สอยหาของป่าตามธรรมชาตินะครับ ทั้งหน่อไม้เลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นทั้งวัว แล้วก็ทำการเกษตร เช่นปลูกต้นยาง อะไรต่างๆนะครับ
ไปไปไปเขาค้ออ่ะ โอเคขอบคุณครับ ถูกแล้วผมมาถูกทางแล้วนะ
เมื่อเราขับมาสักพักหนึ่งนะครับ เทปโก้ก็ได้จอดเพื่อถามทางเพื่อความมั่นใจในการเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สรุปก็คือเรามาถูกทางครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกดินในเมื่อหน้าหนาวแบบนี้ เราทั้งสามคนก็เพิ่มความเร็วเพื่อที่จะได้ไม่มืดระหว่างทางครับ ตอนนี้นะครับ ดวงอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ พวกเราทั้งสามต้องรีบเร่งทำความเร็วให้ได้ เพื่อไม่ให้มืดในป่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมืดขึ้นมาแล้ว จะหนาวมากเลยนะครับ ช่วงฤดูนี้ เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มที่จะลับขอบฟ้า ผมและทีมงานก็ได้เร่งความเร็วกันอย่างเต็มที่ ประกอบกับเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ ทำให้น็อตที่ยึดอยู่คลายลงไปทุกที จึงเกิดเหตุการณ์น็อตเบาะหายนะครับ ทำให้เบาะผมนั้นหลุดไป
น็อตหลุด หยิบไว้หน่อย โคตรเดือดเลยฮะ ฮะ
หลังจากเบาะหลุดนะครับ ก็ไม่รอช้าใส่เบาะแล้วไปกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องเร่งความเร็วแล้ว เพราะว่าอีกยาวไกลเลยนะครับ กว่าจะถึงบ้านเข็กน้อย แล้วดวงอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าลงทุกทีทุกที
อีกไกลไหมพี่ ไปไปเขาค้อพี่ ขอบคุณครับพี่
ไปเลย
บวกเลยเหรอ
หวดเลย
สี่โมงครึ่งละไปแป๊บเดียว
ไปเลย
อันนี้กี่โมงนะ
โมงสามสิบเจ็ด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ว่าทางเก่า
ทำไมอ่ะยากเหรอ ยากขนาดไหนวะ
และเนื่องจากผมเห็นว่าเรามาไกลแล้วก็ไม่อยากที่จะย้อนกลับ จึงบอกให้พี่โก้ลองไปดูครับ ในขณะที่ผมไม่รู้เส้นทางอะไรเลยพี่โก้ก็ได้จอดสอบถาม คนดูแลสวนยางนะครับว่าเรามาถูกทางหรือไม่ ตอนนี้บอกได้เลยว่าลุ้นอย่างเดียวว่าขอให้เส้นทางที่ขับมายาวไกลเมื่อกี้ถูก
ลกว่ะใช่เหรอ
เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
ใช่ทางนี้เหรอ
ก็ทางนี้แหละ
เหรอ ไม่มีคนขี่นะนี่ เอาไงดี
ออกดีกว่ามั้งไปลายเดิมเลยเหรอ
เออมองไม่เห็นทางนะคิวเนาะ
ไปไป เดี๋ยวมืดมืด
เนื่องจากเวลาที่เริ่มจะมืดแล้วเป็นการบีบบังคับให้พวกเราสามคน ตัดสินใจที่จะย้อนกลับเพื่อไปเส้นทางที่ถูกต้องดีกว่ามาเปิดเส้นทางที่รกชันแบบนี้
มันรกพี่ มันรกมากเลย
พวกผมทั้งสาม ตัดสินตรงกันว่าควรย้อนออกไปยังเส้นทางเดิมที่เคยไปมาก่อน เพื่อเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เราหลงมาไกลมากและเราก็ย้อนไปไกลมากทำให้เปลืองเวลาตอนนี้เวลาเริ่มมืดลงทุกทีแล้วนะครับ
คุ้นยัง ครับมีแวว Night Enduro ครับ อี คิว ไม่มีไฟด้วย ไม่เป็นไร อี คิว อยู่กลางไว้เดี๋ยวลุงอยู่หลังให้แล้วก็ส่องไฟ อี คิว ก็ให้ลุงโก้นำวันนี้เราก็หาทางไปต่อนะครับ ยังหาทางไม่เจอ
เมื่อเทพโก้ปรึกษาเส้นทางกับเจ้าถิ่นเรียบร้อย เราก็ค่อยๆเคาะไปตามเส้นทางนะครับ มาถึงเจอแยกอีกแล้ว
เจอแยกอีกแล้ว
ตอนนี้ต้องรอเทพโก้ตัดสินใจครับ
ไอ้จัดเอ้ย
ตรงอย่างเดียวเปล่า
เออบอกตรงก็ตรงป่ะ
ตอนนี้เส้นทางที่เทพโก้ได้เคยจำได้ ตอนนี้เขาลืมหมดแล้วนะครับเนื่องจากเส้นทางธรรมชาติมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเสมอ
ตรงไหน
จึงจอดไปถามไปเรื่อยๆ เมื่อเราสอบถามกันไปเรื่อยๆจนมั่นใจในเส้นทางแล้วตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่น้ำเพียงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือระยะทางอีกสิบกิโล จะออกเขาค้อเพื่อกลับสู่เข็กน้อย แล้วนี่แหละครับที่เรียกว่ารถวิบาก Enduro ขับไปสักพัก ท้องฟ้าก็จะมืดลงทุกที น้องอีคิวก็ดันมาโซ่หลุด จึงทำการติดตั้งโซ่ เพื่อไปกันต่อครับ แล้วก็เกิดเหตุขึ้นอีกครั้งจนได้นะครับ หลุดสองรอบอย่างนี้ไม่ธรรมดาแล้ว เราจึงต้องตั้งโซ่ใหม่ให้มีความตึงขึ้นนะครับ
ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินฮะ ลูกชายของออฟเก้าชั้นก็โซ่หลุดฮะ เรียบร้อยหลุดสองรอบแล้ว กำลังทำการ ติดตั้งอยู่ฮะตอนนี้ ไขให้ตึงขึ้นมาหน่อยนึง
และเมื่อทำการติดตั้งโซ่เสร็จแล้ว เราต้องรีบไปกันต่อเลยครับ เพราะตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงทุกที ตอนนี้เส้นทางเราสับสนมาก เพราะแยกมีเยอะมากในป่าแห่งนี้ จึงอาศัยการมองรอยล้อ ซึ่งก็มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ และก็ถึงเวลามืดพอดีนะครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมง ท้องฟ้าในหน้าหนาวนี้มืดลงเร็วกว่าปกติ ดีนะครับที่ตอนนี้เรามีไฟมากันสองคัน เส้นทางน้ำเพียงดินนี้ ส่วนใหญ่จะมีลำธารลัดผ่านหลากหลายลำธารมากเลยครับ ลองชมดูนะครับ และเมื่อมีลำน้ำเยอะมากมายแบบนี้ ผมภาวนา อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งล้มลงในน้ำ เพราะการล้มลงในน้ำนั้น อาจจะทำให้รถเสียและไปต่อไม่ได้
เอ้ยไปดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
และเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถน้องอีคิว ลื่นก้อนหินทำให้รถล้มลงไปในน้ำ แต่โชคดีที่กระแสน้ำน้อย จึงไม่สามารถทำให้รถเสียหายได้ เราจึงได้ไปกันต่อครับ ระหว่างทางเทพโก้ก็ได้ปรึกษาเส้นทางมากมายหลายครั้งต่อหลายครั้ง เพื่อพาพวกเราทั้งสามกลับบ้านอย่างปลอดภัย
คิว
ในงานนี้
สู้ๆไหมลูก
ต้องขอบคุณเทพโก้
อีกนิดเดียวนะ
เป็นอย่างมากครับ
พังหมดเลยกระโปรงกระเป๋า
หมดตรงกระเป๋านี่แหละ
กระเป๋าหลุดขาดไปเลยเกี่ยวต้นไม้
และในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จกับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร เข็กน้อย ตั๋วเพ่ง ภูหินล่องกล้า ภูลมโล บ้านหมันข่าว ภูทับเบิก น้ำเพียงดิน และวนกลับมาสู่เข็กน้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม เนเวอร์ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับวันนี้ ลายเขาเรียกลายเลยนะเขาค้อเหรอ ที่เรามา
ลายเทโก้
ลายเทปโก้ ลายเทปโก้พาหลงมั่วตะไปหมดเลยครับ นี่ ที่ขายของโผล่มาตรงนี้ เดี๋ยวเจอกัน